สาธุสาธุกาสะข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ทุกองค์ทุก ตน บัดนี้ถึงข่าวแล้วถึงสมัย แล้ว ข้าพระพุทธเจ้า น้อมอาราธนาพระองค์ท่าน ทั้ง หลาย ดังที่กล่าวมาแล้วนี้จงเสด็จ ญาตามารวมกัน เป็นพละกำลังอันยิ่งใหญ่ ไพศาล ขอจงมาดลบันดาล ให้ข้าพระพุทธเจ้า ทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งแปดทิศ สิบทิศ ขอให้มีฤทธิเดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ ไพศาล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จะทำการสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จ ดังเป้าหมายทุกประกา ล ในการทุกเมื่อ โดยฉับพลัน นั้น เถิด อีกประการหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญ พุทธศาสนิกชน ทั้งหลาย พร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศ นางเสน่ห์ผู้มี ฤทธิ์อยู่ทิศ บูรพา นางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศนาคเน นางแม่ธรณีผู้เล็งเห็น อยู่ทิศ ทักษิณ นางแม่พระคงคา อันชื่อสินอยู่ทิศหรดี นางเวทผู้มีลาสี อยู่ปัจฉิม ประเทศ นางมนทาผู้วิเศษ อยู่ทิศพายัพ นางโภควดีประจำมาจัก อยู่ทิศ อุดร นางมิภา อุมาอยู่ทิศ อีสาน นางทั้งแปดสถานนี้เอ่ยจง มาพร้อม กัน อนุมาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้า แล้วจงช่วยกันประกาศเป่า ร้องทั้งสิบหกห้อง ชั้นฟ้าจุฬา ลัย ตลอดไปจนถึงโสรถพระภู มินทร์ อันหนึ่ง ขออัญเชิญ ท้าวงมรินทร์ ท้าวเวสสุวรรณพระเพชรชลูกันพระมาตุลีมหาราชตุสิตาเทวราชอันเลืองฤทธิ์จุนมรดมหาปากฏ นิมมานรดีเพศ ประจักษ์ฤทธิ์สารทิศอยู่ทุกยอมยา บรรดาสวรรค์ ขอ อัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกัน อันหนึ่ง วงศาคณาญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ลมหายตายจากไปแล้วช้า นานก็ ดี ที่เกิดแล้วก็ ดี ที่ยัง ไม่ได้เกิดก็ดี และวงศาคณาญาติในบวรพระพุทธศาสนา ซึ่งยังไม่ทราบข่าวสารอุปสาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเทวราชตนผู้วิเศษ จงได้นำเอาเหตุไปบอกให้รีบมาโดยพลัน จะได้มา อนุโมทนาส่วนบุญให้พร้อมกัน อันหนึ่งข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพยุดาเจ้า ทั้ง หลาย ทุกแหล่งลา ลาสี จงลงมาร่วมพิธีการส่วน บุญด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ในข่าวครั้งนี้ด้วยพร้อมเพียงกัน ทุก ท่าน ทุกทิศ นั้น เถิด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ ธัม มังสรณังคัจฉา มิ สัง ฆัง สรณังคัจฉา มิ โอติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ โอติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ โอติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิพุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ตาติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉา มิ ตาติยัมปิสัง ฆัง สรณังคัจ ฉา มิ เอติปิโสภควานังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมาสรถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโบวินยูหิ ติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีกิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังเกตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุกุลัง เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโยนุตลังปุญญเขตังโลกัสส ติ ทานาบารมีสัมปันโนทานาอุปปารมีสัมปันโนทานาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ศีลปรมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา เนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา สัญญาปรมีสัมปันโนสัญญาอุปปารมีสัมปันโนสัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา วิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา สัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อาทิฏฐานะ ปารมีสัมปันโนอาทิฏฐานะอุปปารมีสัมปันโนอาทิฏฐานะปรมาตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา เมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมาถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ทาสาปารมีสัมปันโนทาสาอุปปารมีสัมปันโนทาสาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัม มัง สรณังคัจฉา มิ สัง ฆัง สรณัง คัจฉา มิ บทชุมนุมเทวดาและบท บารมีสามสิบทัศ บารมีสามสิบทัศคือคุณธรรมความดี ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญในชาติต่างๆ โดยเฉพาะสิบชาติสุดท้ายขณะที่ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ เพื่อเป็นฐานหรือแรงสนับสนุนให้ตรัสรู้พระอนุรุตตสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง